ครับ ก่อนจะโปรยดอกไม้ก็จะอวยพรเป็นเพลงภาษาไทยนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ฟัง ความหมาย ครับเราชาวคณะอุปรากรจีนเตี่ยเกี้ยตงเจี้ยสุงเฮียงนะครับขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการเท่านั้นทุกท่านนะครับที่ได้ไว้วางใจให้เราได้กลับมาย้อนรอยถอยหลัง มารับใช้อีกนะครับ
พวกเราชาวคณะสงฆ์เจ้าสูงเฮียงขออวยพรให้กรรมการมั่งมีสีสุขโรคเจ็บอย่าได้โรคไข้อย่ามีขอให้เจริญก้าวหน้าทุกคนค่ะ
ครับก็ให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะฮะอย่าง นางฟ้าพูดนะครับขอให้เป็นไปตามนั้นก็แล้วกันนะฮะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะฮะท่านนายกเทศมนตรีนะฮะท่านนิวัฒน์เจวิริยาบุญญานะครับขึ้นมอบอั่งเปาให้กับนางฟ้าของเราด้วยฮะขอกราบเรียนเชิญครับ